วันนี้เวลา 17:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงณพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ในการพระราชทานเพลิงศพนายขวัญแก้ววัชโรไทย และพลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรไทย นายขวัญแก้ววัชโรไทย เกิดเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2471 เป็นบุตรของพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียน และท่านผู้หญิงพัวอนุรักษ์ราชมนเทียน สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียน และเป็นนักเรียนทุนส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า จนสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยม วิชาการบริหารโรงแรม จากโรงเรียนสอนวิชาการโรงแรมโลซานสมาพันธรัฐสวิสต่อมาได้รับราชการในสำนักพระราชวัง โดยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ ที่ปรึกษาส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการพระราชวัง ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ นายกมูลนิธิ และประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม รองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กรรมการที่ปรึกษามูลนิธิราชประชาสมาสัย นายสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิต และนายสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมวังไกลกังวลหัวหิน ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับพลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรไทย โดยเป็นคู่สมรสพระราชทานคู่แรก จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีบุตร2 คน คือนายธานิตวัชโรไทย และนายดิษฐรวัชโรไทย นายขวัญแก้วได้ถึงแก่อสัญกรรม เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบ เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2560 สิริอายุ 88 ปี ด้านพลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรไทย สกุลเดิมพันพาณิชย์ เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2470 เป็นบุตรีของหลวงพิสัยสารคุณ และนางพิสัยสารคุณ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศิริราช และประกาศนียบัตรอายุรศาสตร์เขตร้อนและสุขวิทยา โดยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูกายภาพบำบัด ภายหลังเกษียณอายุราชการจากกระทรวงกลาโหม ได้อุทิศตนช่วยเหลืองานด้านการกุศลต่างๆ อาทิ สมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทย สมาคมแพทย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ประธานชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า แพทย์อาสาสมัคร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ตลอดจนช่วยราชการแพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูกายภาพบำบัด กองแพทย์หลวงสวนจิตรลดา สำนักพระราชวัง โดยในปี 2550 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศพลตรีหญิงเป็นกรณีพิเศษ โดยเป็นผู้ประกอบคุณงามความดี เสียสละปฏิบัติหน้าที่เพื่อกองทัพและประเทศชาติ พลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรไทย ถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิต เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2561 สิริอายุ 91 ปี วันนี้เวลา 9:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันที่ 2 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ตลอดจนผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น รวมทั้งคณะเทคนิคการแพทย์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะสหวิทยาการ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 2,210 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรความว่า ความสำเร็จของบัณฑิตทั้งหลายในวันนี้ย่อมเป็นที่ปรารถนาและรอคอยของทุกคน ไม่เพียงแต่บัณฑิตเองเท่านั้น หากยังรวมถึงครอบครัว ครูบาอาจารย์ และผู้ที่มีความรักความปรารถนาดีต่อบัณฑิตด้วย ความสำเร็จดังกล่าวเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องภาคภูมิใจได้เต็มที่ และเชื่อว่าทุกคนคงปรารถนาที่จะเห็นบัณฑิตได้รับความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีก บัณฑิตเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้ว ก็ย่อมมุ่งหวังความสำเร็จในชีวิตต่อไปในภายหน้า จึงขอให้ทุกคนตั้งใจพยายามนำความสำเร็จทางการศึกษาทั้งนี้ไปใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างความสำเร็จในชีวิต โดยนำความรู้ความสามารถและคุณสมบัติทั้งปวงของความเป็นบัณฑิต ไปใช้ประกอบอาชีพการงาน สร้างสรรค์ประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ตนเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม และแก่ประเทศชาติ ถ้าทำได้บัณฑิตก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง สมดังที่ตนมุ่งหวังตั้งใจ และทุกคนทุกฝ่ายปรารภปรารถนา ทั้งนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายการขยายการศึกษาระดับอุดมศึกษาสู่ศูนย์ภูมิภาค ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 1 ของประเทศ ปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา 18 คณะ 4 วิทยาลัย 1 วิทยาเขต มีความโดดเด่นด้านการวิจัยและการดำเนินงานเพื่อสังคม โดยได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกจาก Times Higher Education สถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกจากประเทศอังกฤษ ซึ่งได้ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัย The Impact Ranking ให้ติดอันดับหนึ่งของประเทศ Thai 2 ปีซ้อน ในปี 2562 และ 2563 เป็นการสะท้อนพันธกิจเพื่อสังคมและชุมชน ตามเกณฑ์การพัฒนาความยั่งยืนขององค์กรเพื่อสังคมของสหประชาชาติ เวลา 12:47 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา 2562 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมือง มหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม เป็นวันแรก โดยในปีนี้ สภามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ สาขาวิชาภาษาตะวันออก แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถในศาสตร์และศิลปะหลายวิชา โดยเฉพาะภาษาและวัฒนธรรมตะวันออก ทั้งภาษา Thai ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร และภาษาจีน โดยทรงมีผลงานยังประโยชน์ยอดเยี่ยมในเชิงวิชาการ และงานสร้างสรรค์วรรณศิลป์ภาษาตะวันออก เป็นที่ประจักษ์ชัด และได้รับการยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ1คน พระราชทานรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลต่างๆ ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประกอบด้วย รางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยดีเด่น1คน รางวัลพระธาตุนาดูนทองคำ2คน และพระราชทานทุนภูมิพลประจำปีการศึกษา 2562 จำนวน 33 คน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะวิทยาศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยี คณะสัตวแพทยศาสตร์ และคณะเภสัชศาสตร์ รวมทั้งสิ้น 3,016 คน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งมั่นสั่งสมแสวงหาความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานกับวิชาการที่เป็นสากล ให้เกิดความงอกงามทางสติปัญญา เพื่อให้เพียบพร้อมด้วยวิชาการจริยธรรมและคุณธรรม โดยมหาวิทยาลัยจัดการศึกษาและวิชาชีพชั้นสูง มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า การที่บัณฑิตได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนั้น มีความสำคัญต่อสังคมอย่างมาก เพราะสังคมจะมีทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้สูงเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก มาช่วยกันสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญมั่นคง บัณฑิตทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญในข้อนี้ แล้วตั้งใจพยายามนำความรู้ที่มีอยู่ ไปใช้ให้เกิดผลเป็นประโยชน์ ด้วยความเข้าใจจริงใจและเต็มใจ ที่ว่าใช้ด้วยความเข้าใจนั้น คือเข้าใจว่าจะนำความรู้ใดไปใช้ทำอะไร และต้องใช้อย่างไร ที่ว่าใช้ด้วยความจริงใจ หมายความว่ามีความสุจริตบริสุทธิ์ใจที่จะนำความรู้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่นำความรู้ไปบิดเบือน เพื่อให้บังเกิดผลในทางที่เสื่อมเสียหาย ที่ว่าใช้ด้วยความเต็มใจหมายถึง ยินดีและสมัครใจที่จะนำความรู้ไปใช้ด้วยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ จนงานที่ทำสำเร็จผลเป็นประโยชน์อย่างยั่งยืน แก่ตนแก่ส่วนรวม จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาเรื่องนี้ให้ทราบชัด แล้วนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในการใช้ความรู้ให้สมกับที่แต่ละคนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของสังคมสืบไป